คือจริงๆแล้วราคาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่กำหนดให้การชกรันแพ้ชนะได้นะครับ ไม่มีอะไรกันนะครับราคานี่แหละครับที่กดดันทำให้กรรมการต้องแพ้ชนะเพราะกรรมการจะตัดสินเนี่ยอย่าง 3-1 4-1 เนี่ยหนูไปชนะเลยครับเป็นต่อ 3-4-1 แล้วกรรมการไปให้แพ้ดิลองดูไหมคุณท็อป
ครับโอ้
โดนแน่
โดนแน่ครับ
ครับแล้วทำยังไงครับก็ต้อง เป็นลูกโซ่ตามไปด้วยใช่ไหมฮะเขาหมุนไปก็หมุนมาก็เหมือนกันนะครับ
ครับ เขา ครับ เขาบอกว่า
จริงๆแล้ว
ก็ตามนั้นแหละ
ครับตามนั้นแหละ
ครับ
ไม่ตามน้ำนะ
ครับตามนั้นแหละครับ
ตามนั้นแหละนะครับก็นี่แหละครับเป็นเรื่องของวงการมวยที่บอกว่าแม่นับวันนี้
ครับ
ลูกเล่นมวยไทยนี่เริ่มจะหายหดไปหมดแล้วครับ ดูแล้วฮะโอ้โหแลกกัน เอ๊ะกี่วันนี้ มวยสมัครเล่นมวยไทยจะมีมาชกกันแล้วครับ ก็คงจะเรียกชาวฝรั่งต่างชาติเข้าเมืองไทยมาดูมวยไทยพันธุ์แท้ที่ลุมพินีราชดำเนินเขาคงจะหัวเราะนะฮะ
ครับ อืม
พันธุ์แท้ที่ชกนี่แลกเข่าอย่างเดียว
ครับเข่าอย่างเดียวแต่ว่าสมัครเล่นนี่โอ้โหมีครบเครื่องนะครับ
ถ้า โอ้โหครบเครื่องน่ารักครับ
หมัดเท้าเข่าศอกถึงศอกจะมีคล้ายๆนวม
ครับ มีบังฮะมีบัง
มีนวมคล้ายๆนวมกันไว้เข่าก็มีคล้ายๆสนับเข่ากันไว้นะครับแต่เขามีอาวุธครบเครื่องครับ
ฮะ กันไว้ฮะ ครับ ต่อไปดูมวยไทยก็ต้องไปดูสมัครเล่นซะแล้ว
ครับ
แล้วก็ดูนักชกต่างชาติ นี่ครับวิ่งชนแล้ว
ออกแม่ไม้อาวุธมวยไทยโบราณด้วย
ควบใส่เลยครับเดือเล็ก โอ้ ไม่มีปล่อยคู่ต่อสู้หายใจครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเด็กคนนี้ปอดใหญ่ไปแรงจริงๆครับ และเป็นเด็กที่มีอนาคตจริงๆนะครับต้องบอกว่าวาสนาช่วยด้วย
ครับ
แล้วก็เก่งจริงครับท่าทรดความแข็งแกร่งแข็งแรงนี่แกดีมากๆและถูกตลาดซะด้วย เมื่อวานเป็นคู่เอกของรายการครับชกไม่ถึง10 ครั้งในกรุงเทพ เป็นคู่เอกแล้วยอดค่าประตูนี่800,000 กว่าครับ
ครับ
ในอนาคต
แล้ว ค่าชั้น3นี่ค่าดูนี่220 บาทเท่านั้นนะครับเมื่อวานนี้
ครับ อนาคตเด็กคนนี้ต้องเก็บเงินล้านนะ เหมือนครั้งใหม่ๆนี่ เจ้าโลมาสุดท้ายนี่เจ้าโลมามาเห็นไหมฮะ
ครับ
ก็ชวนทะเลาะชวนคุยไม่มีชวนคุยชวนทะเลาะอย่างเดียวแฟนมวยก็ชื่นชอบ แต่ ดวงชะตาชีวิตเขาก็ต้องหยุด
พักไปสักพักหนึ่งก่อน
ก็ปัญหาเรื่องครอบครัว
ครับ
และปัญหาเรื่องของ
หัวหน้าค่าย
หัวหน้าค่ายนะครับฉะนั้นตอนนี้กลับมาก็ไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ ครับ
ครั้งสุดท้ายนี่ก็แพ้ไปแล้ว
ก็หลังจากโลมาก็มีมาอีกครับก็เป็นเจ้ามูตูเหรอครับ
มูตูนี่ยอดได้ 1.7 ล้านนะครับ
ครับ
นี่ครับ โอ้โห แลกกันไม่หยุดนะดูแล้วเนี่ย เจ้าวันพิชิตนี่ไม่เสียเปรียบนะฮะ
ครับ
การตีนี่ไม่เสียเปรียบเลยชัดเจนเอาแข้งขวาหัวเข้าไปเด็กเล็กโต้ตัดล่างเดินเข้าหาจับตี ตีตีเนี่ยไปยกนี้ได้ชัดเจนครับดึงมาแล้วก็ยัดเข่าเข้าไป โอ้โห ไม่มีการหยุดหายใจเลยครับน่าจะวันพิชิตว่า พอใจไปแล้วนะครับมาเจอเดอะเล็กเข้าไปดิหายใจไม่ทันเลยครับดูดิฮะดูดิฮะ โอ้กรรมการเมื่อวานนี้กรรมการอะไรฮะ
ครับกรรมการขวัญรัตนรังสีครับ
เหนื่อยครับเมื่อวานเหนื่อยมากอ้ามคู่นี้เหนื่อยมากดูดิครับดูดิครับโอ้ยไปยกนี้ชัดเจนเลยครับ ราคาไปหายเลยครับ อะไรก็มาหมด เท้าเข่าศอก แถมด้วยเข่าที่ตีได้ดุดัน5 ยกเลยทีเดียว ดูนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ต้องชมเด็กคนนี้ว่าโอ้โหใจ จิตใจแล้วปอดเนี่ยโอ้โหสุดยอด ก็คงไม่น่ามีปัญหาครับเพราะชกเสร็จแล้วราคาที่หายไปแล้วครับ ไม่มีคนจะลองครับมีแต่คนต่อนะฮะ ถ้าลองต่อราคาแล้วก็ฮุบมือขาดนะครับ
ใครหงายมือออกมานี่เขาบอกมือขาดทันทีเลยนะครับตอนนั้น
ครับ ต้องน่าจับตาเด็กคนนี้ต่อไปนะครับถ้าไม่เดินหลงทางผิด มั่นใจว่าเด็กคนนี้แซมสันสอง ของการมวยครับ สมัยก่อนมีแลมโบ้แซมสัน1แซมสัน2อารี2ละ หลังเวทีครับคุณเมนคร เขาก็ตัดภาพมาให้ตอนนี้ชมกัน แล้วก็เมื่อวานนี้วันเกิดของเสนาด้วยนะครับ เรา Happy Birthday กันกับสุขสันต์วันเกิดครับ โปรโมเตอร์มือหนึ่งของเวทีมวย ลุมพินี ก็น่าดีใจครับ จากการจัดมวย ของเวทีลุมพินีหรือจะจัดมวยรอบมาราธอน นั่นนี่ฮะ
นี่ก็เมื่อวานนี้ครับนักบอลของพรีเมียร์ลีกครับของทีมเอเวอร์ตันชื่อว่า มารุยานเฟเรนี่แหละครับก็ได้มาชมมวยที่เวทีมวยลุมพินีด้วยละครับ
ครับก็เป็นแขก ของทางลุมพินี
ครับ
โดยเสกล้องรู้สึกเลขาเสกล้องจะ นำพาเข้ามาครับแล้วก็ในห้องประชุม
ครับ
เมื่อวานนี้
ครับก็ทางเวทีมวยลุมพินีครับก็ได้ประชุมหาค่ายมวยยอดเยี่ยมครับอันดับหนึ่ง รองอันดับหนึ่งแล้วก็รองอันดับที่สองสามค่ายด้วยกันแหละครับก็ผลออกมา5ค่ายสุดท้ายที่เข้ารอบคัดเลือกครับก็มีสิทธิ์อสิทธิ์สองพี่น้องเกตหมู่เก้าไก่ย่าง5ดาวแล้วก็สอประสบโชคสุดท้ายตอนท้ายก็เป็น สิทธิ์อครับที่ได้ค่ายมวยยอดเยี่ยมของเวทีมวยลุมพินีไป รองอันดับที่1เป็นค่ายศิษย์สองพี่น้องส่วนรองอันดับที่2เป็นค่ายเกียรติหมู่เก้าแล้วครับ นี่คุณชัยไทยรัตน์ครับ เสกล้องก็ทางผู้บริหารเวทีมวยลุมพินีแล้วก็สื่อมวลชนหลายๆท่านนะครับก็ ให้เสียงลงคะแนนกันไป ค่ายที่ได้คะแนนน้อยที่สุดครับเป็นค่ายอันดับที่1ครับ
ครับนั่นก็คือข่าววงการมวยเมื่อวานนี้ไม่ว่าผลการชกที่เรานำเสนอให้แฟนมวยได้ชมกัน ไม่ว่า นักบอลโลก ที่มาเยือนแล้วก็มีการประชุมกันใน ห้องสื่อมวลชนนะครับของเมื่อวานนี้ครับวันนี้ ช่วงท้ายสุดแฟนมวยก็อย่าลืมนะครับ วันนี้เรามี คิวงานของชมรมที่มอบ ถ้วยเกียรติยศให้กับผู้ที่สร้างสีสันวงการมวยนะครับถึง4ท่านใช่ไหมครับ
สี่ท่านครับ
ครับครับ ครับก็งานชมในปีนี้ก็จะจัดในวันพุธที่ 19 มกราคมครับ ที่ 13 เหรียญพระราม 9 นะครับ แฟนมวยที่จะร่วมสนุก เดี๋ยวการประชุมครั้งสุดท้ายนี่ผมจะ หาเสียง ว่า แล้วผู้ที่ ดูรายการมวยเซียนอู๋แล้วก็แฟนๆมวยของทุกๆคนเนี่ยจะเข้ามาร่วมงานเนี่ยซึ่งเราไม่ได้แจกการ์ดทำยังไงดี
ครับ
เราหน้างานจะมีบัตร ถ้าเกิดก็เข้ามาจะได้ เอาบัตรหน้างานเข้ามา
ครับ
นะครับเราจะคิดเท่าไหร่ให้ถูกที่สุดเพื่อให้คนมาร่วมงานกันนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น บัตรที่หน้างานนะฮะก็คงจะ500 บาท จริงๆมันก็ต้องเป็น1,000 บาทแต่เราคิดว่าเพื่อแฟนมวยให้เกียรติเข้ามาร่วมงานเราคิดแค่500
ครับ
บาทอาหารการกินนี่ไม่ต้องพูดเลยครับเพราะว่าอาหารโต๊ะจีนนานาชาติทุกอย่างนี่พร้อมหมดครับ500 บาทแล้วก็ดู น่าจะตอนนี้นี่ฮะตอนนี้น่าจะมี มายากล นะครับมายากลพันหน้าอย่างเงี้ยหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาก็พันหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ยังจะมีหลายๆกายกรรมหรืออะไรเนี่ยเข้ามาร่วมนะฮะแล้วก็มีการจัดรางวัลค่ายมวยยอดเยี่ยม นักมวยดีเด่นแห่งปีนะครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับแล้วผู้ ทูตมวยไทยในต่างแดนนะครับก็ติดตามครับวันพุธที่ 19 มกราคม ที่ 13 เหรียญพระราม 9 หรือถ้าแฟนมวยอยากจะเข้ามาร่วมงาน โดยผ่านทางสื่อนี้สื่อไหนก็ได้ก็บอกว่าอยากจะเข้ามาร่วมงานปั๊บเราก็จะส่งบัตรไปให้
ครับ
นะครับในราคาบัตรใบละ500 บาทหรือที่นั่งงานก็ได้นะครับ ครับก็ต้องขอบคุณครับอ่ะคุณเหน่งวันนี้อะไรขึ้นใหม่ละ
ครับ คู่ขี้วัดวันชนะศึก ทีเด็ดหงฟ้าใส่ประกายแสง รองดาวอังคาร อ้อบ้านไผ่ครับ
คุณอ้อบ้านไผ่แม่ ให้ทีเด็ดมาแล้วครับ4ตัวยก9ต่อครับ4ตัวได้9ต่อ
ครับ
นะครับที่บ้านมีรับไหมถ้าไม่รับติ้งกลางมาหาสิรูได้สิรูรับนะครับ พูดอย่างนี้รถตำรวจตามที่บ้านถามสิรู
เดี๋ยวตามมาหา
รับเหรอมาตำรวจแทงดีไหม
ครับ
แทงทีเดียวทะลุเลย เอาช่วงนี้ เราไปชม สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อแฟนมวยทางบ้านครับเชิญครับ
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
ดูมวยตู้สู้เขาได้ ใช้บริการของเซียนอูและทีมงาน 1900111027 และ 1900111039 ฟังข้อมูลสดๆ และสภาพแวดล้อม ยกต่อยกนาทีต่อนาที พิเศษสุด 1900111066 สายตรงจากสระบุรีโดยจาวีมาตรง บริการใหม่ล่าสุด SMS มวยเด็ดเซียนอูค่าสมาชิกเดือนละ 99 บาทเท่านั้น สมัครสมาชิกได้ที่ 016586848 สดจากทุกเวทีทุกตู้เซียนอูรับประกันคุณภาพ
13 เหรียญ
เชิญเลยครับ
13 เหรียญพระราม 9 57 และมินบุรี ห้องพักสวยอาหารมากกว่า 400 รายการ พร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส และยิมมวยไทย
โอ้โห จากสนามบินไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ศึกเจ้ามวยไทย ช่อง 3ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ดูมวยตู้ ไม่รู้ราคาต่อรอง ต้องโทร ซิกซีเซียน 1900111087 เสียงดังฟังชัดด้วยระบบดิจิตอลกด1เซียนอู กด2ชาตรีพระประแดง กด3จ่าปอง และกด4เดี่ยวบางซ่อน อย่าลืม เล่นมวยตู้ สู้เขาได้ ต้องซิกซีเซียน
บริษัทแลนด์เฮาส์เซอร์วิสเซ็นเตอร์ยินดีให้คำปรึกษาและรับฝากขายอาคาร บ้าน ที่ดิน คอนโด ติดต่อ 081 919 1345 081 919 1345 จริงใจ ซื่อสัตย์รับใช้สังคม
ขึ้นสังเวียนรักทีไรสม